คนได้ยินเสียงคือน้องอยู่บ่
อู้ออกมากัน
ป่า
เบิ่งเบิ่ง อ๋อ
เซิร์น
อู้
อันนี้มาถอกเลย โอ้
ทุกคนตอนนี้ แม่ โอ้ยเมื่อยตอนนี้แล่น เมื่อยแห้งขอพักก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้นี่เฮาพากันไป เฮาพากันว่าสิพากันมา อะไรอย่างปั้นเขา <coughs> เฮาว่าสิพากันไปปั้นเขา แต่ว่ารถปั้นเขายังปั้นของเพื่อนหลายคนอยู่เนาะก็เลยว่าบ่ทันปั้นของเฮา แม่ก็เลยมาเบิ่งน้ำ นา น้ำหนอง ว่ามีปลาบ่หรือว่าน้ำแห้งบ่ ผลปรากฏน้ำแห้งมากเลย เอาอยู่ไปทางเดิมเมื่อกี้เนี่ยโทรมาเลยวะ
โทรมาแล้วนะโทรมาแล้วนะ
โอ้มีเนาะ โอ้
ใช่ไหมไม่บอม
สีเด้อสีเด้อ
ปลาดุกนะ ปลาดุกนะล้วนๆ
สีเด้อ เดี๋ยวนั่งอยู่นี่
ไปไหน
เดี๋ยวอุ้ยโตเด้อ
อุ้ยเอียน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 
ปฏินาก็ แต่ที่แล้วก็ทำมัน
มีผู้ทอกมีผู้ทอกเอามา
นี่นะคะทุกคนนี่ ใหญ่นี่
ก็นี่เนาะ
ตัวมันอยู่ไหนคุณโคตรเอ็น
นี่เนาะบอลที่แม่อำเอานี่นะ
เอาบ่ได้ดูนี่นะเอ๊ะ
นี่นะ
ปลาเข็ง ตัวใหญ่
สิเด้อ
นี่ดิ
มาแล้วดิ น้ำออกบ่อแล้วบ่นี่
ดู
น่ะไหน
อยู่ที่ท้องเอาอัน
เดี๋ยว
ที่ท้องเอาปลาตัวนี้ไหม
ไม่ใช่เด้อ
ปลาลูกกระบิงทำเอากระบิงมาทำไม
ชอกไม่อยู่ แน่ว่าหันหาเอาก็วิ่งมาเฮ้อซอกอันแล้วว่าหาเอามาน้อย โอ้ลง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 โอ้ย
นี่ นี่
โอ้น้ำนี่มาตลอดเลย
เสียได้ไหนเจ้านะ บายบาย นี่
เสือ
ปลาน่ะเอ๊ะนี่นี่ เป็นนุกอยู่นี่ นี่
โอ้
ไทยคักๆเลยไอ้ไทยแบบกะไอ้ดีๆ
นี่ นี่ นี่
อู้ออกมากัน
ป่า
เอา
เบิ่งเบิ่ง อ๋อ
เซิร์น
อู้
นี่ ตกมา
เฮ้ย
ตกละ สะบัวเพ
นี่อยู่ตัวเอียนตัวนี้อยู่
โอ้ยตัวน้อย
คุณได้เอาตัวน้อยอีก อ๋อเอาสะเอาไหมแม่ นี่คุณนะ
แม่ฟ้าแม่
โอ้นี่คุณนะ เอาอยู่ นี่ ปลาดุกอีกว่ะ มันเป็นแต่ปลาดุกเนาะบ่ปลาดุกหรือบ่นี่ บ่ตัวเอียนเหลือมาที่ทางเดียวก็มี
นี่นะคะทุกคน
นี่ บ่ แม่มาจับมาจับมาจับมาลองเธอน้องอยู่จับมึงดู <laughs> มืออาชีพเลยน้องอยู่
ปิ่นไปพุ่นแม่ เอ็ดเนี่ยภาษาเอ็ดบ่อปลาปลาตรงนี้เต็ม
เอาจับไหมจับมา
เดี๋ยวเอาไปกิน
โอ้โหเดี๋ยว
ทอกสักคุทอกสักคุทอกสักคุอีกก่อน
สุขุอีกก่อน
โคกุจิสะเมื่อเด
มามาจึง
เทาะเสื้อกี่ปีนี่น่ะ
เอา จับไม่จ้อย
มามาสิไปซ่อม
โคกุจิสะเมื่อ
เอา ปลาดุกตัวนี้ออกกระดูกเอา
โคกุจิสะเมื่อขอน้ำเต็มแล้ว
นี่ อีกนี่ ทุกคน ทุกคน
น้ำเต็มแล้ว โอ้ มามา
โอ้
ค่อยๆได้ปั่นเข้าไปเลยดิ นี่อันนี้ก็ปลาดุก โคตรเยอะเลย
นี่คือพอปลาดุก
มามา
นี่ตัวนั้นนะอุ้ม นี่ตัวเอียนนะโอ้ตัวเอียนอยู่ทางเรือก็มีแบบนี้ ไล่เนาะตัวเอียนนี่เนาะ
อ่ะใช่ไหมเอาตัวนี้อ่ะ
กูญาติเขามาเอาก่อน
บ่ทาวายานแนะ
นี่ผัวกันนั่นมาหน้านี่
พวกเดือ
พวกเขามาเสียยานี่น้ำออกบ่อเลยบ่นี่ โอ้
เอาจ้อยเบื้องหนึ่งลูกจับอันนี้ใช่ไหม
มึงแม่อันนี้คือปลา
เออ น้ำก็ไล่
น้ำเต็มมาละ
สุดยอดมาก เอาน้องยูจับดู หมดแล้วนะ
มันอาจจะเอายากนิดนึงเนาะทุกคนคือแบบบุป่าบุน้ำเอาแบบนี้นะนี่ มันเป็นแบบนี้นะ อ๋อ คือ มีอันนี้เป็นฟุ้มนี่ว่าเป็นฟุ้มอันเดียวได้ฟุ้มป่าน้ำนี่เป็นฟุ้มนี่นะ คือนี่ เดี๋ยว พี่เลย
แม่มาคุดว่ะ
ตั้งแต่โดนน่ะ
อันนี้เขาขุดไว้เนาะอันนี้เนาะ เขาขุดเอ็ดบ่อไว้ พุ่น บ่แม่นเด้อตัวป่ากระบวนน้ำกระบวนบุกบวกบุกบวกอยู่
ป่าน่ะ
เอาไอ้มันวิ่งจะไม่เดี๋ยวมันไล่ลงเลยมันตัวเอา
หูหูหูป้าป้า ผุดผุดป้าเสียงปลาควัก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 อยู่
เอ๊ะ มานี่นะ
เนาะ จกทึ่งอยู่ไหม
เป็นยังจีบุถึง
อู้ตัวเอียนตัวนั้นตัวใหญ่อู้เอียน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 อู้
ดูดิลงมานี่
อุ้ย ลงละตัวนั้น
อ้าวเรียกนี่ไล่เนาะคูดตามอันนี้ก็ออกมา
อีเมจกเอียนเยอะขนาด อ๋อโหโหโห
ซื้อ
ใส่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 
อย่าเอามาเข้ามาพี่แม่ นี่
เขา
พุ่น ป่านะแจ๊บอยู่พี่
ลืบ มันขุดอันเดียวขุดแล้วลืบเข้าไปจังซั่น
พูดอันเดสัตว์น้ำโอ้โห
เบิ่งน้องบอมเก็บปลาอยู่พุ่นเนาะ บ่ได้ซะวะ
ได้
ได้ อู้ได้
มาสรุป
น้ำเต็มหมดแล้ว
มันเป็นบ่อนออกบ่อเนาะอันนี้เนาะทุกคนบ่อออกตลอดน้ำออกบ่อบ่อออก <laughs> ว่าผิดความ
นำออกตลอด
น่าจะลึกนะเพราะว่าอีเมหันจกเข้าไปหันสุดมืออีเมเลยเนาะคุณ เป็นตะฟังแบบนี้อีก โอ้ย ทิมคอยดิแม่เว้ย
ตัวหนึ่งอยู่นี่ เมื่อกี้นี่แม่เห็นเอียนตัวหนึ่งอยู่นี่เลย
ตัวนั้นท่านแหละออกนะ
เบิ่งบัดนี้แม่จิสะละละอ๋อ
บ่
ยับ
อันนั้นนะ
บ่ตรงอ่ะ จิสะเอากระบี่นี่เอาอ้อมแบบว่า เอาก็ได้นะ
น้ำโคตรเยอะเลย สิล้นละ อีกจากมือจะมาเอามือนี่
2-3 มื้อ จบ ข้ามันก็แห้ง
ส่วนน้องบอมกับปานให้แม่ว่าเองปานเองลูก อย่าปานเลยเธอฉันบอกแล้ว ตัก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  ตัก โอ้โหเบิ่งเสียงมันออกพุ่นกวกกวกกวก คนได้ยินเสียงคือน้องอยู่บ่
มันเข้าขี้ตุ่มละ
เสียงป่าแต่ว่ามันเข้าที่ตุ่มเอาบ่ได้
เอ้าไม่น้ำนี่จะมาหาแม่
น้ำเยอะจริงๆนะ น้ำก็เยอะปลาก็เยอะ บ่อนเอายากสั่งบ่แม่นบ่มี สั่งแม่นอันปลาเยอะขนาดใดเพราะว่าบ่มีคนเอาได้ บัดนี้น้ำแห้งแล้ว นี่แต่ว่าดินสิเจือนละดินคันคูนี่สิเจือนละ อู้แห้งๆละแห้งไล่มาน้ำนี่พุดมาแต่บ่นี้นะน้ำมันมาแต่แจนี่ นี่เอาได้ตัวนึง
เย็น <laughs> อยากได้
แข็งแห้งขนาดเด้อเย็น เกือบได้ลอยเต็ม <laughs> บ่แม่นปลาได้เกือบ นี่ บ่แม่นได้ปลาหรอวะ
บ่แพ้น้ำ
บ่แพ้น้ำเอ้ยเต็มละ
มาเอาเอียน
เอาเอียนเอาเอียนเอาเอียน เอากระวิ่งกระวิ่ง ตัวเอียนก็ไล่ๆก็
เนี่ยนี่เอียนที่นี่ดิ
บุญตีนพี่ แล้ว
คือสิโอ้แม่ปลาไล่ๆ ป้อเห็นแตาห้างเมื่อกี้นี่
แล้ว <laughs> บุญตีน บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้จักตู้เลยเพราะว่ามันออกก่อน ได้อยู่วะ
บ่ ออกละ
หมดแล้วแม่
ปลาหมดแล้ว มีแต่ตูเข้าในพี่
ในเพิ่นบ่มีว่ะ
มี
กันให้ไหนให้มันเข้าไป โอ้เลิกเติบเด้อ เบิ่งบุคนก็จนสิสุดเข้าไปนะไอ้พุ่น ทางุม <laughs> อันตรายสุดๆน้ำเต็มตะฟังอีกละ
ได้นั่นล่ะ
บ่ได้เลยละไปมืออื่น
แม่อันนี้มันหูอันเดียวแม่อันนั้นน่ะหูเลยหูตัวเอียน
ดิ อยู่นั่นน่ะแม่อยู่นั่นน่ะ
ที่ดินหูที่ดิน
เฮามาเมื่อกี้เฮาเห็นป่าตัวนึงอยู่นั่นก็
น้ำมันก็สิลุแล้วปะดิ
นี่
น้ำลุละ
ขึ้นมาไล่
ปล่อยน้ำบ่แม่เฮาสิปล่อยน้ำนี่
ไว้แล้ว
ปล่อยน้ำเนาะ
มันแห้งมันมาเอาได้เออยู่ว่ะ
นี่เนาะทุกคนสิปล่อยน้ำ อย่าบ่สิปล่อยวันเดียว
นี่ตัวปลาตัวปลาตัวปลา
นี่เลย
อุ้ย ปลาตัวเดียวหั่นแหละ
ปลาบุอ้นอ่ำตาย
บ้าสิ
ปล่อยน้ำลงไปแล้วสะแล้วก็ปล่อยเข้าไปอีก อีก3 มื้อจึงสิมางมอีกเทื่อนึงเนาะ เทื่อนี้พอละ
น้ำเต็มละ
ตอนนี้น้ำมันก็เต็มแล้วเนาะ เต็มตะฟังเลยปล่อยบ่เดียวนึงเต็มเลย ไปตอนนี้เราก็สิเมือไปปั้นข้าวเฮา
ก็ปีนี้เนาะไล่เนาะแม่เนาะ จะว่าเต็มสามคลอง
แห้งเขามาซัดเลย
แต่ละปีไล่เสือบอม
จะ3-4คลอง
ตูได้มากสุด
ปีนี้บ่ได้ไล่เนาะอันนี้จะเป็นบ่อนที่แม่อำ
ไอทีจนตื้น
อันนี้หันจะเป็นบ่อนของแม่อำหันอัน ขุดเมียนไว้ป่าเนาะแต่ว่า ปีนี้เอาบ่ทันเขาเจ้าได้แล้วก็ น้ำบ่นี้บ่แห้งแน่เดี๋ยวอีก3 มื้อมาเจอกันตอนนี้รถปั้นข้าวก็หยุดแล้วสิได้ไปปั้นข้าวก่อน
ดูจับเกือบออก
ว่าแต่ออกมาแล้วก็เกาะรถน้ำนี่ คือบ่อนนี้หันเลยเป็นน้ำใสป่าก็มีเนาะแต่ว่ามีคนมาเอาบ่ทันได้เพราะว่าน้ำลึก อู้ดิป่าเลน ล้างไหมเจ้าล้างเอามาบึ้งไหม
ลมบุบลงเนาะ
หักแท้มัน
ยังจำได้ไหมตอนที่เราไปซ่อนปลา
เนาะน้องบอมลม
คือบ่เอากระบี้คือบ่เอาห้องพุ่นเสแอลให้ไม่คลองน่ะบ่มันเป็นยัง
ไอ้กองเขาเอาหมด เอาที่เอาไว้
ล้างเครื่องล้างของเตรียมเหาะมือเฮือน
เฮ้ยเหาะไปนะ
วาดว่าอีกกับปลา
ว่า เนาะ
ไปบึ้ง
ป้าลงไปน้ำออกจากน้ำ
ขึ้นไปบกตั้งตี้
เออลงไปน้ำ
ลงไปน้ำแล้วสิไข่ปลาแม่
ปล่อยปลาทุกคนนะ ลงไปน้ำแล้วปล่อยปลา
เดี๋ยวขึ้นมาบึ้งปลากัน มานี่มาถอกบึ้ง โอ้ มันจะปลาดุกกับปลาเข่งเนาะมึงไหมคนเอ้ยปลากระหลายเลยมึงไหม
เขา
เอาเข้าอีกเอาเข้าอีกเดี๋ยวมันสิโดดนี่
เขาจะก็แบบ ก็เสียงฝุ่นมาเทปมาว่ะ
ตอนนี้ฝนตกแห้งแล้วทุกคนนี่ อันนั้นฝนตกเนาะอันขาวๆอีนี่นะฝนตกตอนนี้ตกแห้งขนาดเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเฮาสิปั้นได้บ่เพราะว่าเขาคนอื่นตอนปั้นทันบ่ตกบัดสิมาปั้นเขาเอาแล้วฝนสิตก ตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วเนาะโอเคแล้วทุกคนคลิปนี้น้องจูนก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะด้วยการหา ป่าธรรมชาติเนาะคือป่านี่เป็นป่าที่อยู่น้ำห้วยตอนที่น้องบอมมาพาทุกคนมาเอาด่างมากวดนะแต่ว่าถูกมองหันแห้งละแห้งแล้วเขาเจ้ามาเอาเมื่อละมีแต่มองนี้เนาะคือแม่อ่ำหันเพิ่นเอาผ้าหันจกเอ้ยไม่เอาผ้าเอาส่วนทำ มาขุดขี้ดินไว้ให้มันเป็นหูแล้วเอาคือป่าอยู่นั้นแต่ว่าบางปีนี้มาบ่ทันเขาเจ้าเนาะก็เลยว่าเขาจะเอาก้อนน้อยนึงแล้วก็น้ำบ่แห้งเด้เดี๋ยวอีก3มื้อเรามาเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะว่าสิได้หลายส่ำใดแต่ละปีหันได้หลายแท้หลายว่าทุกคนปีนี้บ่ได้หลายปานใดแต่ละปีมีป้อ โคตรฟินเลยจับปลาดุกนะแต่ปีนี้บ่คักปานใดเนาะแต่ว่าก็ฟินเนาะทุกคนเพราะว่าป่ามันเยอะขนาดเลยแต่คลิปวิดีโอนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักชีวิตแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเขาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อรอเบิ่ง ติดตาม EP ต่อไปเนาะว่าสิได้ปลาหลายส่ำใดเนาะตอนนี้ฝนก็ตกเนาะทุกคนนี่ปั่นเข้าสิบ่ได้แหละบัดนี้ ฝนตกแห้งขนาดตอนนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวสิลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย